สถานการณ์เศรษฐกิจไทยที่ถูกบางฝ่ายระบุว่าอยู่ในช่วงขาลง แต่เสียงสะท้อนดังกล่าวสวนทางกับหน่วยงานหลักของรัฐ โดยเฉพาะกระทรวงการคลังที่ใช้ข้อมูลทางเศรษฐกิจชี้ให้เห็นว่าเศรษฐกิจไทยยังมีโอกาสเติบโตขึ้นอีก ซึ่งในงานเศรษฐกิจโลกขยับก้าวเศรษฐกิจไทยขยับไกล เพื่อสร้างความเข้าใจความผันผวนทางเศรษฐกิจและการเมืองของโลกที่มีผลต่อการลงทุน ซึ่งจัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย นายสมชัยสัจพงศ์ปลัดกระทรวงการคลังได้เปิดเผยข้อมูลสำรวจอัตราผู้บริโภค และการลงทุนของภาคเอกชนที่พบว่าลดลง ขณะที่บริษัทจดทะเบียนไทยในตลาดหลักทรัพย์ก็มีการลงทุนลดน้อยลงเช่นกัน แต่กำไรบริษัทจดทะเบียนในไตรมาสที่ 1 ในปี 2559 กลับเพิ่มขึ้น8%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า และหากเข้าไปดูในข้อมูลบัญชีผู้มีเงินฝากเกิน 1 ล้านบาท ก็พบว่ามีมูลค่าเงินออมที่เพิ่มขึ้น
แล้วในช่วงเดียวกันเนี่ยนะ ธุรกิจเขาเป็นยังไงบ้าง ขาดทุนใช่ไหม เจ้าใช่ไหม หรือว่ากำไรใช่ไหมสรุปกำไรเพิ่มขึ้นไม่รู้กี่เท่า ในไตรมาสเดียวกันของปีนี้ครับในไตรมาสหนึ่งของปีนี้ธุรกิจที่อยู่ในตลาดทรัพย์ที่ข้อมูลเมื่อกี้ที่บอกลงทุนลดลงกำไรเยอะแยะไปหมดยกเว้นภาคการเงินนะยกเว้นแบงค์นะครับท่านโดยรวมเนี่ยถ้าสรุปง่ายๆครับคนมีเงินประชาชนมีเงินยังไม่ใช้ ธุรกิจกำไรเยอะ ก็ยังไม่ลงทุน
โดยมูลค่าการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรเหลือ 4.3 หมื่นล้านบาทในไตรมาสที่ 1 ของปี 2559 จากช่วงไตรมาสที่ 4 ของปี 2558 ที่มีมูลค่าการลงทุนทั้งสิ้น 5.3 หมื่นล้านบาท ซึ่งสะท้อนว่าคนไทยมีเงินแต่ยังไม่กล้าลงทุนและไม่กล้าใช้จ่ายมากนักในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งมองภาพรวมแล้วเศรษฐกิจไทยจึงยังไม่ได้มีปัญหา ซึ่งข้อมูลอีกด้านจาก Moody's และ Fitch Rating สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือชี้ว่านักลงทุนไทยยังรอสถานการณ์การเมืองให้นิ่งก่อน ฉะนั้นหากการลงประชามติในวันที่ 7 สิงหาคมที่จะมาถึงนี้เป็นไปอย่างสงบเรียบร้อย เชื่อว่าสถานการณ์การค้าการลงทุนของไทยจะเริ่มขยับตัวมากขึ้น และเศรษฐกิจน่าจะกระเตื้องขึ้นมากกว่าเดิม
ตอนนี้ต้องเข้าใจว่าธุรกิจนอกระบบมันหายไปเยอะ ด้วยเหตุผลต่างๆ แล้วมันสะท้อนด้วยการวัดขององค์กรต่างชาติ ไม่ว่าองค์กรธุรกิจคอร์รัปชันของนานาชาติ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังว่ามันที่เราก็ได้ข่าวว่าเขาก็ปรับเรื่องคอร์รัปชันเราดีขึ้น นะครับผลการศึกษาของท่านอาจารย์ผาสุกก็ดีขึ้นในช่วงปี 57 เมื่อเทียบกับ 48
นอกจากนี้เห็บสยามโมเดลยังเป็นอีกหนึ่งความหวังในการใช้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โดยรูปแบบของการหาพันธมิตรด้านการค้าการลงทุนกับประเทศต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจสูง เช่นจีน อินเดีย แอฟริกาใต้ ซึ่งปลัดกระทรวงการคลังเชื่อว่าจะช่วยให้ประเทศไทยสามารถขยายตัวด้านเศรษฐกิจร่วมกับประเทศเหล่านี้ได้
รับของท่านเองไม่รับของท่านเองไม่เกี่ยวกับผมนะครับต่างคนต่างคิดเดี๋ยวจะมาจับผมไม่ได้นะครับ